อืม
ใช้คนดู
ก็เลยหนูมาเองเลยมาไกลไหมลูก
ใช่
มาไกลไหมมาไกลไหม
นั่งมอ
มาจากท่าอิฐเลยค่ะ
ห้าอีดโอ้ยนี่หนูนี่เหรอภาพนี้เหรอสามเดือนคนดูมีใครมีความรู้บ้าง
ใช่ค่ะภาพนี้เลยที่แฟนหนูเปิดให้ดูที่มันบอกว่าสามเดือนอะ
สามเดือน
สามเดือนเนี่ย
โอ้ยสามสามเดือนมีกระดูกแล้วว่านี่เห็นคุณผู้ชมเห็นกระดูกสันหลังไหมมีกระดูกสันหลังเนี่ยมีกระดูกสันหลัง
อืม ใช่ค่ะ อ่ะเป็นพี่พี่สงสัยไหมคนบอกสามเดือนเด็กเป็นตัวขนาดนี้
ไม่แต่สองเดือนน่ะก็อวัยวะครบแล้วนะสองเดือนน่ะ
โอ้ย พี่สงสัยตอนหนูพูดเลยเนี่ย เนี่ย พี่ไม่มั่นใจ
พี่คิดว่ามันจริงไหมคะ
ไม่รู้ไหนขอดูคนดูหน่อยคนดูว่ายังไง สามเดือนจริงไหม
ไม่เคยท้องด้วยดิ
เขาบอกไม่ใช่ค่ะสามเดือน
ว่าสามเดือนมันยังเป็นก้อน
ก็ที่ไปดู Google
ต้องเป็นแบบ
ใช่ที่เราดูวันนั้นอะ
ใช่สามเดือนเป็นก้อนเลย
จริงค่ะ อันนี้ต้องห้าหกเดือนแล้วบางคนคนดูบอกอย่างนี้นะ
อ๋อเหรอห้าหกเดือนเลยเหรอ
อันนี้ผมไม่รู้จริงๆผมไม่เคยดูอัลตราซาวด์แบบแบบช่วงระยะเวลา
ถ้าคนท้องจริงอะคือเขาจะรู้
แต่สองเดือน เป็นแบบเป็นรูปเป็นร่างแล้ว
เขาบอกสามเดือนต้องเป็นก้อนนะเขาบอกเงี้ย
จริงๆสองสองเดือนเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะ
ใช่เหรอ
เคยเรียนมา เคยเรียน
<laughs> ไหนลองเปิดดิลอง search ดิหาบอกว่า ทารกอัลตราซาวด์ทารกสามเดือน
สอง
ใช่ลองลองหาดูได้เลยค่ะพี่มันยังไม่มีแขนไม่มีขาเลยอันนี้หนูพูดตรงๆ
ครบแล้วนะ
อืม
สามเดือนเอง
หนูก็ช่างสังเกตนะเดี๋ยวเขาหาหนูว่าหนูแค้นเขาหรือเปล่าเนี่ย
หนูไม่ได้แค้นนะคะแต่คือเวลาเขาพูดอะไรคือหนูก็เป็นผู้หญิงหนูฟังแล้วหนูก็แบบเอ๊ะ ใช่เหรอวะ อย่างนี้จริงเหรออะไรเงี้ยคือแต่ก็ไม่ได้พูดออกไปเพราะว่าไม่ได้อยากแสดงปฏิกิริยาอะไรให้เขาแบบว่าไอ้นี่เรา
วันนี้ถ้าเขาแจ้งความกลับเนี่ยหนูจะกังวลแทนแฟนหนูไหม
ไม่กังวลค่ะหนูให้เขามาแจ้งแล้วหนูให้เขามาแจ้งตอนนี้เลยก็ได้ให้มาเจอหน้าหนู
อ๋อพร้อม เออจริงๆถ้าเกิดว่าเป็นแบบสองเดือนสามเดือนมันยังเป็นแบบเป็นเหมือนก้อนเลือดอยู่อะผมไม่อยากเปิดให้ดูไม่รู้รูปใครไง ผมก็ไม่กล้าเปิดให้ดูแต่ว่ายังเป็นก้อนอยู่คุณผู้ชมลองไปดูเอานะแต่หลายคนก็ขอบคุณมากคนดูบอกว่าน่าจะประมาณห้าหกเดือนแล้ว หนูไม่แค้นเลยเขาบอกหนูไม่แค้นแต่เลิศมากเขาบอกงี้ เลิศมากพี่อยากเจอหน้าหนูนี่คนดูบอกนะ หนูว่างค่ะหนูว่างหนูว่างเหรอหนู
ไม่ได้ว่างค่ะพี่แต่คือหนูฟังแฟนหนูพูดแล้วหนูก็หงุดหงิดหงุดหงิดแทนคนอื่นที่เขาฟังอ่ะพี่เข้าใจอารมณ์ปะ
เข้าใจเข้าใจเข้าใจอารมณ์
อ้าว เออแต่แต่ก็จะไม่ได้จบแล้วแล้วน้องอ่ะที่ผ่านมาที่แบบแฟนเราคุยกับคาร่าอะไรอย่างเงี้ยพวกรับงานต่างๆอะเราก็คือรับรู้มาตลอดแต่เราไม่ได้ลงไปคุยด้วย
รับรู้ค่ะพี่ตีสามตีสี่โทรมาบอกว่าเขาจะฆ่าตัวตายเขาตกเลือดทุกอย่างหนูรับรู้หมด
คอตตคอตตลูกคอตต
อ่ะ
อ๋อขอโทษค่ะขอโทษ
อ่ะ
ยอดยอด
ขอยังไงต่ออ่ะหยุดเลย
อ่าใช่แล้วเขาก็จะโทรมาตลอดเวลา
เขาบอกจะทำร้ายตัวเอง
อ่ะ
ใช่แล้วเขาก็มีรูปที่เขา แต่งผ้าออกมาแล้วคือหนูว้าว Amazing มากพี่ โอ้ my god มาก
โอ้ my god ใช่
คือ มันดูรู้เลยว่า
Amazing ยังไงลูกภาพไหน
คือมันดูรู้เลยว่ามันไม่จริงอะค่ะพี่พี่พี่ให้หนูส่งไปในข่าวไหมพี่จะได้ดู
อ๋อ เอาไม่เป็นไรไม่เปิดดูเดี๋ยวเป็นภาพรุนแรงเห็นแล้วเห็นแล้ว เป็นเหมือนภาพมีรอย
อ่าอ่า อ่ามีที่
อ่าใช่อ่ะเป็นใครใครไม่รู้บ้างคะพี่
อ๋อค่ะ
คือเขาเขาโทรมาให้ให้แฟนเราไปช่วยอย่างเงี้ยเหรอคะ
เหมือน
ใช่ค่ะเขาแล้วก็มีครั้งหนึ่งมีในแชทที่หนูแคปไปเมื่อวานเลยเพราะว่าหนูคิดว่าอันเนี้ยแหละคือหลักฐานที่แบบว่า ก็ รู้กันนะคะว่าเขาอะโทรมาโทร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 มาทั้งคืนแล้วก็พิมพ์มาว่าส่งรูปแขนมาเหมือนจะกรีดแขนนะคะ
อืม
ฉันจะกรีดแล้วนะ
อืม
สักพักหนึ่งโทรโทรโทรมาอีกบอกว่าถ้าเธอไม่รับฉันฉันจะแบบแบบกรีดคออะไรประมาณเนี้ยค่ะ
เขาจีบแฟนหนูหรือเปล่า
โอ้พี่
หนูหึงเขาไหมหนูออกมาพูดนี่หนูหึงเขาไหมหนูเห็นรูปนี้แล้วหนูหึงเขาหรือเปล่าเนี่ยรูปเนี้ย
หนูให้เลยพร้อมข้าวสาร พี่เอาจริงๆหนูไม่เคยหึงแฟนหนูเรื่องผู้หญิงหรือว่าอะไรเพราะหนูอ่ะก็เข้าใจว่าแบบแฟนก็ทำงานแก็บด้วยก็ต้องรับลูกค้าที่เป็นผู้หญิง
หึงเขาหรือเปล่า หึงไหมถ้าผู้หญิงคนแบบนี้มาทักหาแฟนเราหึงไหม
โหพี่เปิดรูปนี้มาหนูก็รู้แล้วค่ะว่าเขาแต่ง
อ้าวหนูดูออกเลยเหรอ
ดูค่ะพี่มันมันมีภาพที่มันมีสีไม่ใช่ขาวดำอะค่ะพี่คือมันดูแล้วหน้ามันฟุ้งเกินไปไหมอะคะคนเรามัน
ภาพสีมา
เป็นนางฟ้าหรอ
หนูแต่งไหมปกติหนูแต่งผ้าไหมลูก
หนูไม่แต่งค่ะ
อ๋อหนูสวยแล้วใช่ไหม
สามารถดูรูปในจีได้เลยค่ะว่าหนู
อ่ะ
ไม่แต่งรูปเลยค่ะ
บ้านม่วงบ้านม่วง
อ่ะอ่ะ อ่ะ
อ่าอุ้ยทำไมคนทำไมทีมงานไปทำกับเขาแบบนี้ ไม่ได้เดี๋ยวเขาว่าเรานี่อันนี้นี่นี่เหรอ
ใช่ค่ะรูปนี้ค่ะ
อ่า
แล้วก็มีรูปหลายๆภาพมากที่แฟนหนูเปิดให้ดูว่าแบบอันเนี้ยมันบอกว่ามันนะอะไรอย่างเงี้ยคือก็ตามคุยกันตามภาษาแฟนนะคะพี่
อืม
อ่า
เมากันอะไรกันสองคนไม่ได้แบบอะไรกัน
ผมเหนื่อยแล้วตอนเนี้ยผมเหนื่อยแล้วคนดูพอยัง น้องตอนนี้เขาเขาเขาบันทึกลงบันทึกประจำวันกันอยู่ใช่ไหม
อืม
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วกังวลไหมเดี๋ยวถ้าเขาฟ้องกลับหรืออะไรขึ้นมา
ตอนนี้หนูไม่กังวลนะคะตั้งแต่หนูคุยกับพี่ เอเมื่อคืนแล้วหนูรู้สึกว่าหนูสบายใจหนูนอนหลับอะค่ะพี่
โอเค หนูนอนหลับแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
คนดูตอนนี้ไม่หลับ
พี่จะได้ไปนอนบ้าง
พี่ก็จะได้ไปนอนบ้างเนาะ วันนี้ขอบคุณมากฝากขอบคุณแฟนเราด้วยนะ
ค่ะขอบคุณนะคะพี่
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับเดี๋ยวมีข้อมูลอะไรส่งต่อให้กับน้องนัตตี้นะ อ่าโอเคครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวขอบคุณมากเลยฝากขอบคุณพี่บีด้วยนะนัตตี้
โอเคครับครับ
เดี๋ยวพี่ก็จะไม่อยู่แล้ว
โอเคครับอานัตตี้ลงได้เลย คนดูพอแล้วเนาะพอหอมปากหอมคอเนาะนี่ข้ามวันข้ามคืนแล้วนะ เดี๋ยวยังไงถ้ามีอะไรมาต่อ ส่งให้คุณพุทธ <laughs> ไปติดตามผมฝากไปติดตามนะผมฝากเคาะจอเคาะใจขอบคุณมากเลยวันนี้สี่ล้านแน่แล้วก็คนดูเหนียวแน่นมากเมื่อกี้น้องคนเมื่อกี้เนี้ยเป็นตัวแทนหมู่บ้านเป็นตัวแทนของคนไทยคุณขำอะไร
ใช่ น่าจะมาตั้งแต่แรก
น้องน่าจะมาตั้งแต่แรกน้องน่าจะอยู่ทุกเหตุการณ์ เดี๋ยวรอผมว่ามันจะมีข้อมูลใหม่ๆวันนี้ต้องให้ความเป็นธรรมนะสองฝ่ายผมย้ำอีกทีหนึ่งเราไม่ได้เล่นอะไรทั้งนั้นแหละวันนี้อาจจะ
อืม
ไลฟ์ตรงนี้มันอาจจะไม่ได้ดูทางการมากอาจจะมีขำบ้างสนุกบ้างนะเพื่อให้คนดูได้
เผื่อ ไม่เผื่อคาร่าดูดูอยู่ด้วยตอนนี้
อืม ยืนยันคือเราไม่ได้หวังให้น้องแบบจะไปเป็นอะไรหรอกเราอยากอย่างเดียวคือความจริงอยู่ตรงไหนให้ทั้งสองฝ่ายออกมาพูดเพราะ
เออ อืม
ข้างหนึ่งก็พูดอย่าง บีพูดอย่างคาร่าพูดอย่าง
อืม
เราไม่ตอบว่าใครพูดถูกพูดผิด ถ้าคุณมีหลักฐานอะไรสำคัญที่สุด หลักฐานอะไรที่ตอบชัดเจนที่สุด ยกตัวอย่างเช่น มีลูก เอาลูกออกมา
อืม
ไปตรวจ ดี เอ็น เอ มีภาพท้องคุณเอามา มีใบตรวจโรงพยาบาลคุณเอามา
อืม
นั่นคือหลักฐานที่มันไม่ต้องไปถามใครทั้งนั้น มันพิสูจน์โดยตัวของมันเองหากคุณมาพูดแบบลอยๆ
ค่ะ
ใครก็พูดได้วันนี้ถูกทำร้าย
อืม
ไม่มีภาพ วันนี้ถูกใส่ร้าย ไม่มีข้อมูล จะหาว่าเราเข้าข้างใคร ข้างใดข้างหนึ่งไม่ได้เลยนะครับ
อืม
เพราะความจริงมีคนดูบอก มีเพียงแค่หนึ่งเดียวถูกต้อง สองคนพูดไม่เหมือนกันในเรื่องเดียวกัน แสดงต้องมีคนพูดโกหก และสองฝ่ายขึ้นโรงพักต้องมีคนติดคุก นี่ผมพูดไว้แบบนี้เลย และเดี๋ยวเราจะตามเรื่องนี้กันต่อ ฝากกดติดตามด้วยนะ กดเคาะจอเคาะใจ แล้วก็กดติดตามของไอซ์เอง แล้วก็ของคุณพุทธ ของพี่บีด้วยพี่บีไหน คนดูสองหมื่นกว่าเปิดขึ้นมาเร็วเปิด
อ่ะเดี๋ยวเปิดก่อน เดี๋ยวเปิด
ขายหน่อย TikTok TikTok
คิว อาร์ code เลยค่ะ
TikTok
ทุกคนเข้าไปติดตามบีกันด้วยนะ
คนดูบอกตัดคลิปสั้นๆให้หน่อย ใครตัดคลิปไปให้เครดิตด้วยนะ เมื่อวานนี้คุณพุทธบอกว่าใครไม่ให้เครดิตจะตามไปด่าถึงหน้าบ้านเขาบอกอย่างนี้
อันนี้ บีชมพูนุช
นี่
underscore new อะไรนะ new ซี
เอานิวเซสแปดชื่อตัวเองจริง
เอชแปด ไม่ตอนแรกคิดว่าจะแบบเป็นซี
ค้างนานๆ
เอชแปด
มีอันเดียว
สิ
อยู่
ถูกไหม
ค้างนาน
มีอันเดียวนะมีอันเดียวนะ
เอาเหรอต้องค้างนานๆเหรอ
ๆค้างนาน
คนดูไปติดตามนะ
เอาทุกคนไปติดตามเร็ว
search เป็นภาษาไทยก็ได้บีชมพูนุชก็จะขึ้นนะครับ เป็นชุดสีขาวนะ อันนี้ฝากไปหน่อย ขอบคุณคนดูที่ดูมาตลอดสำหรับวันนี้นะ มีคนเชียร์บอกว่าไปโหนกระแสสิ เมื่อกี้เธอบอกเธอจะไม่อยากไปแล้วนี่ใช่ไหมไปไม่ไปไม่รู้แต่เราช่องแปด ตามต่อฮะ รอพรุ่งนี้วันนี้ไปพักผ่อนนะพรุ่งนี้รอรออีก bye bye นะครับ คืนนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตาม
ขอบคุณค่ะ
ฝันดีทุกคนนะครับ ขอบคุณมากๆครับ เจอกันครับ bye bye นี่ทีมงานผมยังอยู่นะ นี่ให้ดูหน่อย คุณแจ็คกี้คุณแจ็คกี้คอยส่ง
ใช่ อยู่คนเดียว
คอยส่งนะ คนอื่นกลับหมดแล้วนะ
คนเปิดภาพ คนเปิดภาพ
ฟ้องคุณพุทธนะฟ้องคุณพุทธคุณพุทธเองเนี่ยไม่มาวันนี้ทีมงานกลับหมดแล้วนะ
ๆคนเปิดภาพ
ข้างหลังนะ bye bye ครับ bye bye สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ